ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าอยากมีคน take care ก็ต้องโทรมาหา ฟอร์ดพระประแดงและ by เรรินฟอร์ดใจดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในช่องฟอร์ดพระประแดงของเรรินช่องนี้นะคะ เรรินนะคะนำรถแต่งหล่อๆเท่ๆนะคะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่แต่งหล่อมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ New Ranger เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูยกสูงนะคะ เป็นรุ่นขายดีนะคะ ณ เวลานี้เลยกับราคาของค่าตัวของเจ้าคันนี้นะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่แต่งออกมาแล้วนะคะ มูลค่าที่เกินราคามากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มากับสีสีนะคะ ให้กับลูกค้าได้เลือกนะคะ มีทั้งสีขาว สีดำ สีบรอนซ์แล้วก็สีแดงแรงฤทธิ์เลยค่ะ กับการแต่งนะคะของเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรเรลินจะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าจุดไหนเราเพิ่มเติมเราอัปเกรด เราแต่งอะไรไปบ้างกับการที่ทำให้เจ้าคันนี้หล่อเท่ smart ออกมาได้ขนาดนี้นะคะ แต่ในคุณสมบัตินะคะของเจ้าคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็น วี จี Turbo สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ รองรับน้ำมันนะคะ ดีเซลได้ถึง บี ยี่สิบ กันเลยค่ะ พร้อมกับระบบช่วงล่างนะคะ สมรรถนะการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี หรือว่าระบบ ป้องกันล้อล็อกนะคะ ระบบ เอ บี เอส นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้วยนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ แล้วก็การขับขี่นะคะ ในเรื่องของสมรรถนะนะคะ ก็มาพร้อมกับการบรรทุกหนักนะคะ ได้หนึ่งถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะลุยนะคะในฝ่าช่วงน้ำท่วมหรือว่าช่วงน้ำขังท่วมสูงได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรกันเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่ารุ่นนี้นะคะ เราตกแต่งอะไรให้กับเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus คันสีขาวขาวคันนี้ไปนะคะ เริ่มจากนะคะด้านหน้าเลยค่ะ เรามีการแต่งนะคะอัปเกรดในส่วนของชุดกระจังหน้าชุดใหม่เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าตะแกรงขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีฟอนต์ตัวอักษรนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ที่เป็นสีดำตัดขอบสีขาวเข้ากับสีตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight เป็นรูปตัว C นะคะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของ F Spider เขาเลยจริงๆค่ะ มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกนะคะ ที่เราเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เป็นชุดไฟตัดหมอกที่ยังไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ บอกเลยค่ะ แต่เรา คำนึงถึงความปลอดภัยการใช้งานของลูกค้านะคะ ที่จะได้รับเราก็มีการติดตั้งเสริมให้เลยค่ะ แล้วเห็นเป็นไฟวิ่งแบบนี้เลยนะคะ ชุดไฟหน้าค่ะ เราอัปเกรดเลยค่ะ เป็นชุดไฟแบบคีบมัสแตงนะคะ ก็ทำให้รถคันนี้นะคะ เพิ่มในเรื่องของความสว่างการใช้งาน เพิ่มในเรื่องของความสว่างในการใช้งานของไฟชุดไฟหน้านะคะ ตรงนี้มากกว่าชุดเดิมที่ทางโรงงานให้มา สามถึงห้า เท่ากันเลยค่ะ ก็ในชุดนี้นะคะก็จะมีไฟที่วิ่งเป็น slide bar ออกด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ไฟ ไฟก็จะเป็นในส่วนของชุดไฟเลี้ยวนะคะ ที่จะวิ่งเป็น step แบบนี้นะคะ แสงสีส้มนะคะวิ่ง ทำงานร่วมกับไฟขีด สาม ขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นสไลด์ออกด้านข้าง แล้วก็ยังเป็น daytime ให้ด้วยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี daytime แล้วก็ยังเป็นไฟหรี่ให้ด้วย พร้อมกับดวงตาไฟหน้าค่ะ ตัวนี้เราก็มีการอัปเกรดนะคะ เป็นลูกโคมลูกแก้วนะคะ เราก็ทำเป็น Devil Eye ให้ด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นแสงสีฟ้านะคะ เป็น Blue Eye ค่ะ มาพร้อมกับด้านบนฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเต็มด้วยสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นสกู๊ปแรดนะคะ ก็ทำสีขาว two-tone ตัดกับสีดำด้านนะคะ เต็มหน้าฝากระโปรงเลยนะคะทำให้รถคันนี้นะคะ ดูหล่อเท่ smart ดังที่เห็นเลยค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะ ไล่จากทางด้านหน้านะคะ ซึ่งซุ้มล้อนะคะก็มามาขนาด หก นิ้วนะคะ มาพร้อมกับชุดกระจังด้านหน้าเลยค่ะ ทั้งนี้เราสั่งกันมาเป็นเซตเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นซุ้มแบบเรียบนะคะ แล้วก็มีการ ยิงซิลิโคนติดแน่นหนานะคะ เข้ากับตัวรถ แล้วก็เรียบสนิทด้วยกันน้ำเข้าได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เราไม่มีการเจาะตัวถังรถด้วยค่ะ แล้วก็เห็นแม็กยางอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการอัปเกรดนะคะ เป็นชุดแม็กและยางออฟโรดนะคะ ก็จะเป็นยางของ Monster นะคะ ก็มาในซีรีส์ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด อัปเกรดเป็นขอบ สิบแปด กันเลยกับลายแม็กแม็กนะคะ ที่เป็นลายมาเวลนะคะทำขีบสีเงินนะคะ ตรงนี้เพิ่มสปอร์ตนะคะ ดูแล้วเข้ากันกับตัวรถมากๆเลยกัน ดูแล้วเข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ลูกค้าเห็นเป็นไฟอย่างนี้นะคะ ก็เพิ่มความสปอร์ตด้วยชุดครอบไฟ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ ก็จะเป็นไฟสเต็ปเลี้ยวนะคะ ตามตามการใช้งานไฟเลี้ยวนะคะ แบบนี้เลยแสงสีส้มเข้ากับชุดไฟหน้าเลย แล้วก็เวลาขับขี่นะคะ ที่ไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแสงสีขาวแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ ด้านข้างลายกราฟิกสติกเกอร์นี่ค่ะ ก็จะเป็นลายที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นลายที่ลูกค้าทุกท่านนะคะ ให้ความชื่นชอบมากเลยกับลายสายฟ้านะคะ แต่ถามว่าถ้าลูกค้าต้องการที่จะ manage หรือว่าสร้างสรรค์ในส่วนของลายกราฟิกสติกเกอร์เองก็สามารถแจ้งทางเราให้ ออกแบบนะคะ ร่วมกับทางเราได้นะคะ เรามีทีมงานในส่วนของลายกราฟิกตรงนี้ออกแบบให้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับนะคะ ชิ้นคิ้วกันสาดทั้งประตูทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือจับ นะคะ ในส่วนของการรอยเล็บรอยขีดข่วนตัวถังรถทำให้ตัวถังรถมีรอยได้นะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ เราก็ยังมีราวหลังคาทรงสปอร์ตให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะ เราก็ติดตั้งนะคะ roll bar เหล็กแข็งแรงทรง โฟร์ wheel นะคะ ในส่วนของ Outlander ค่ะ ก็จะเป็น roll bar แบบ ขายาวเลย แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามด้านบนให้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เราก็ยังมีติดครอบนะคะ ในส่วนของฝากระบะท้ายนะคะ ให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการครอบให้มีนูนมีมิติขึ้นมา แล้วพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษรนะคะ Ford F O R D นะคะ สีขาวเข้ากับตัวรถเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนบนท้ายกระบะนะคะ ชิ้นส่วนที่ เป็นส่วนเดิมของโรงงานที่เรามีการถอดเปลี่ยนอัปเกรดให้ลูกค้า เรายังคืนให้กับลูกค้าทุกชิ้นส่วนด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ ตัวนี้ก็เป็นทรงของ Outlander เป็นกันชนท้ายเหล็กแบบแข็งแรงนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงให้ด้วยนะคะ ใช้สำหรับการลากจูงใช้งานอเนกประสงค์เพิ่มเติมได้นะคะ สองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มีวินนะคะสำหรับการเชื่อมต่อในจุดของการลากเรือด้วยนะคะ ตรงนี้เผื่อลูกค้าได้ไปใช้งานนะคะ เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์นะคะ ชัดเจนแสงสีขาวนะคะ เห็นมากเห็นชัดมากเลยสำหรับการถอยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดไฟท้ายนี่เลยค่ะ เราก็อัปเกรดชุดใหม่ให้นะคะ โคมตรงนี้นะคะเป็นโคมที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรุ่น Ranger Ford ทุกรุ่นเลยนะคะ เป็นโคมที่เข้ากับชุดเดิมได้เลยนะคะ ก็โคมเนี่ยค่ะ เราทำออกแบบให้ดูสปอร์ต โดยเป็นโคม smoke สีดำนะคะ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลย เวลาเบรกเวลาถอยจะเห็นเป็นแสงไฟแยกกันชัดเจนเลยค่ะ มาในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ อัปเกรดนะคะ ชุดเบาะหนังให้ใหม่นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สปอร์ตสีดำเดินด้ายตะเข็บคู่แบบสีแดงนะคะ เราก็เดินทั้งภายในนะคะ ห้องโดยสารนะคะ ทั้งสี่ตัวเบาะแล้วก็แผงข้างประตูให้ด้วยค่ะ ในส่วนของภายในตัวนี้นะคะ เราก็มีการเพิ่มเติมนะคะ ในในเรื่องของหน้าจอนะคะ ก็อัปเกรดนะคะ ให้เป็นหน้าจอ Android นะคะ ขนาด เก้า นิ้วเลย ตรงนี้นะคะ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ รองรับการรับสายวางสายโทรศัพท์ แล้วก็ความเพลิดเพลินในการขับขี่ให้กับลูกค้า และแถมยังมีระบบนะคะ Navigator นะคะ ที่ใช้เหมือนกับสมาร์ทโฟนเราเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าให้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้าแบบ e-pass นะคะ ผ่อนแรงตามความเร็วของรถด้วยนะคะ แล้วก็ในชุดเกียร์ของเราชุดนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์แบบแมนนวลนะคะ หรือว่าเกียร์ธรรมดา หก สปีดนี่เองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า New Ranger เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูยกสูงคันนี้นะคะ ถูกใจลูกค้าท่านไหนบ้างนะคะ กับการตกแต่งสไตล์นี้แบบนี้นะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกสรร หรือว่าลูกค้าต้องการการตกแต่งแนวไหนสไตล์ไหนนะคะ สามารถดูจากหลายๆคลิปที่รีวิวเข้าไปแล้วเอามาผสมผสานมา mix ในแบบในสไตล์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อสำหรับเรรินนะคะ ก็จะมีเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง เก้า สี่ เก้า สาม สอง นะคะ ไว้ด้านล่างคลิปนี้หรือว่าเป็น ไอ ดี นะคะ ในส่วนของการแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะ เรรินทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ แล้วก็ยังมีเพจนะคะ ฟอร์ดโปรแรงแรงทุกข้อเสนอนะคะ ไว้ให้ลูกค้าได้เข้ามาชมนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ ที่เราจะมีให้ลูกค้านะคะ เข้ามาลองศึกษาดูก่อนนะคะ ทุกๆเดือนเลยนะคะ เราจะมีการอัปเดตนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่น Ford นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้านะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กด Subscribe ให้เรรินด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจนะคะ ในส่วนของการรีวิวนะคะ รถ Ford ให้ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านได้ชมถึงที่บ้านเลย แล้วในขั้นตอนของการติดต่อนะคะ ในเรื่องของการจอง การทำสัญญานะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนนะคะ สามารถที่จะมาปรึกษานะคะ แล้วก็เรลินจะดูรับรองค่ะว่าเรลินดูแลให้อย่างดีแน่นอนนะคะ ค่ะ อย่างคอนเซปต์ที่ว่าถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าอยากได้คน take care ต้องตรงมาหาเรลินฟอร์ดใจดีค่ะ ใจดีแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรลินขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ